ประมาณนะบอก
ปกติ 还是
ว้าว
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนทุกอย่าง วันนี้บังเอียดจะมาเซียนพับรถกระดาษ เห็นพี่นนทจิกับ เอฟ ซี เขาท้าแข่งกันใน TikTok วันนี้มันก็เลยมาทับแบบห้าแบบให้ทุกคนดู แล้วก็จะสอนพับรถ แต่ว่าอันนี้คือให้ดูห้าแบบก็พอ ที่จริงมันยังเป็นพันพันแบบเลยทุกคนที่บังเอียดพับไม่ได้นะ และที่เบียดบังเอียดพับได้นะพร้อมแบบทุกคนเออแบบพลิกหลังกับพลิกหน้าพลิกบนพลิกข้างโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูก่อนนะว่าสวยแค่ไหนทุกคนแป๊บนึงมา นี่ทุกคน รถกระดาษของบังเอียด ตอนนี้มีทั้งหมดห้าแบบ เดี๋ยวเราจะมาสอนแบบสูตรบังเอียดที่ว่าบังเอียดใช้แข่งแล้วชนะ สูตรนี้เลย อันนี้เป็นสูตรทั่วไปที่ว่าไม่ค่อยชนะตวตัวนี้ก็วิ่งดีนะทุกคน ตัวนี้ก็วิ่งดี แต่ว่าสำหรับบังเอียดตัวนี้ ตัวนี้วิ่งดีสุดสำหรับบังเอียดนะ แต่ว่าบังเอียดใช้สูตรนี้ชนะนะบังเอียดก็เลยจะมาสอนพับสูตรนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าพับยังไงมาทำตามคลิปนี้กันได้เลยทุกคน นี่ทุกคน โอ้โหเอาออกมาเลยนี่ ทุกคนดู นี่ มันมีหลายแบบมากนะทุกคน เราจะสอนแบบนี้ ไป let's go มาทุกคนเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกเราต้องเอากระดาษออกมาหนึ่งคู่นะ โอเค เอากระดาษออกมาหนึ่งคู่แบบนี้นะทุกคน แล้วเราก็ วางอันนี้ไว้ แล้วเราก็แบ่งครึ่งนะครับทุกคน แบ่งครึ่งกระดาษ ตัดแบบนี้เลยนะทุกคน เพราะว่าเราจะใช้ซีกเดียวในการทำหนึ่งหนึ่งคันนะ หรือว่าใครจะทำด้วยกระดาษ เอ สี่ ก็ได้แล้วแต่นะทุกคน โอเค นี่เราตั้งไว้นะ แล้วเรามาพับสอง พับสอง พับ พับ พับเดี๋ยวนี้ทุกคน โอเค นี่ทำแบบง่ายๆนะ ทำตามพร้อมกันเลยทุกคน นี่ทุกคน โอเค เรามาพับ เนี่ย พับแบบนี้ทุกคน พับแล้วรีดให้ดี ถ้าเรารีดดี มันก็จะเรียบ ถ้าเรียบมันก็จะไปดี พอพับสองเสร็จแล้ว เราเลือกหนึ่งด้าน ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะ เรามาเอาฝั่งนี้ก่อน พับมาแบบนี้ทุกคน ทำตามมาเห็นนะ พับมาแบบนี้นะ โอเค แบบนี้เสร็จแล้วนะทุกคน พลิกไป พับกลับมาฝั่งนี้แล้ว โอเค พับกลับมาฝั่งนี้ ปั๊บ เสร็จแล้ว พลิกเหมือนเดิม ให้มันเป็นนี้ แล้วก็หุบมันเข้ามาหากัน ใช่ หุบเข้ามาหากันแล้วพับอันนี้ลง พยายามให้หัวแหลมไว้ก่อน มันจะได้เข้าทรง แล้วก็หาตรงกลางให้มัน นี่ก่อน อ่า ถ้าหัวเราแหลมแล้ว แล้วเราก็หาตรงกลางให้มันเข้าตรงกลาง มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ เห็นไหมทุกคน นี่ เป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ทำเหมือนเดิม มันจะมีหลายแบบอีกแบบ พับฝั่งนี้แต่ว่าที่บังเอียดจะสอนคือแบบพับฝั่งข้างเดียวกัน ทำเหมือนเดิมกับฝั่งนู้น ที่บังเอียดสอนไปทำเหมือนเดิมพับฝั่งนี้คลี่ออก แล้วก็พับฝั่งนี้ โอเค โอเคแล้วก็คลี่ออก แล้วก็พับเข้าหากันให้หัวแหลมๆแล้วก็พับลง มันก็จะได้สูตรของมัน โอเค มันก็จะสวยแบบนี้ โอเคเสร็จแล้วตอนนี้เราได้สองด้านแล้วนะแล้วเราเลือกด้านใดด้านหนึ่งเป็นหัวแล้วเราก็จะพับ พับแบบนี้นะทุกคนพับเข้ามาหากัน เลือกเป็นหัวนะเนี่ยนะ เลือกด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะทุกคนเป็นหัวเป็นหัวรถนะ โอเค โอเค เสร็จแล้วนะทีนี้เราก็พับข้างในนี้ นี่พับข้างๆนี้ทุกคน พับเข้ามาหา ให้ถึงตรงนี้ทุกคน นี่คน ให้ถึงที่ขอบขอบหัวเมื่อกี้ โอเค ขอบหัวเมื่อกี้นะ เนี่ยประมาณนี้แต่พอปิดมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่นะ ทำสองข้าง ข้างนี้ด้วย ทำเหมือนข้างนู้นเลย ให้เข้ามาถึงขอบขอบหัวเลยนะทุกคน มันก็จะได้ขนาดโอเค โอเค เนี่ยมันก็จะได้เป็นแบบนี้เห็นไหมทุกคน นี่ข้างนี้เป็นหัวนะข้างนี้เป็นพับในเดี๋ยวนะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็พับข้างนี้เข้ามาหา นี่ทุกคน พับข้างนี้เข้ามาใส่ สูตรนี้ก็สวยนะทุกคนสูตรแบบที่ว่า นี่ทุกคนสูตรแบบที่ไม่พับตรงนี้ถ้าเราไม่พับตรงนี้ก็ได้มันก็จะได้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าพับมันก็สวยแต่อันนี้เราจะพับนะทุกคนเพราะเราจะสอนแบบมันของบังเอียด แล้วเราก็พับท้ายพับท้ายก็เราพับข้างล่างก่อน พับด้านล่างก่อนแล้วเราก็มาหาจุดข้างบน โอเค มาจุดข้างบนให้มันได้เท่าเท่ากัน ถ้าเราทำเท่ามันก็สวยถ้าเราทำไม่เท่ามันก็ไม่สวยทุกคน โอเคแป๊บนึงนะ ตรงนี้มันจะยากๆหน่อยทุกคนเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยเข้ากลางเลยมั้ง โอเค โอเคเนี่ยได้แล้ว ได้แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะนี่ทุกคน นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือแบบยังไม่พับข้างบนนะเดี๋ยวไงจะพับข้างบนให้ พอเราพับข้างบนมันก็จะสวยมาออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะทุกคน แต่ที่จริงพับด้านบนเนี้ยมันจะลู่ลมหน่อยนะมันจะ กินลมนะทุกคนแต่ว่าเพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงามแล้วก็สมมติว่าเราทาสีมันก็จะสวยไปอีก นี่ทุกคน นี่มันก็จะได้ออกมาแบบนี้ สวยๆเลยเรายิ่งรีดให้มันแบนมันก็ยิ่งสวยนะทุกคน อืม นี่ นี่คนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้โอเค ตัวนี้เราจะเก็บปีกด้วยนะทุกคนไม่นั้นมันจะลู่ลมเราจะเก็บปีกเข้ามาแบบนี้ นี่คนเก็บปีก เก็บปีกอ่าอย่ามันลู่ลมนี่คน เก็บปีกเห็นไหมมันจะออกมาสวยมากไม่เหมือนใครด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองกันดู ว่ามันจะแรงเหมือนที่เม็ดขี้โม้หรือเปล่าไป
อืม
มาดูว่าแบบไหนจะแรงกว่าเพื่อนนะทุกคนมา นี่คน มาดูว่าแบบไหนจะแรงกว่าเพื่อน
อย่ารถร้ายไปละ
รถไรเหรอรถตู้เหรอ นี่ทุกคน มาดูว่าเข้ากลางไหมวิทย์
มันต้องหยับขวาเลย
อย่าฝ่าเลยก็มาพันนี้ใช่ไหม
ไม่ ด้านนี้
อ่ะ
ด้านนี้
อย่ามาฝั่งนี้เหรอ
ใช่หยับไปคันหนึ่ง
พันนี้เหรอ
มันก็ เข้าแล้ว
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราจะไปลองกันว่าตัวไหนแรงสุดไปทุกคน
แล้วกันนี้ ไม่ต้องเลยนะ
ไปดูว่าตัวไหนชนกล้องบ้างนะ มาวิทย์ห้าลำเลยตอนเก็บไว้ใช่ไหมวิทย์
แต่งก่อน
แต่งก่อนโอ้โหรถแข่งนะทุกคนมา
แล้วคันนี้อ่ะ
มา อะไร
คันนี้ได้ไหม นี่
ได้เพนี่โอ้เลยแล้วนะ นี่ทุกคนเอาห้าคันนี้พอห้าคันนี้พอ ห้าคันนี้พอ
เนี่ยคันนั้นเบาเว้ย
นี่ทุกคนห้าคันนี้นะ เอาคันนี้ก่อนเลยนะ คันสุดยอดของเงินนะ โอ้โหลอยไปเลย โอ้โห
รถรถผมรถผม
โอ้โห
อ่ารถผมเองเลยคันนั้นน่ะ รถผมเองแหละคันนี้เบา
อือหือลอยไปเลย
รถผมเองแหละนี่
โอ้ยของเงียชนะทุกคนเอาของวิทย์นี่ของเงียสองลำนี้รถแดง
เดี๋ยวรถ
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนเอาหัวกดหัวลงก่อน โอเคตอนนี้เนี่ย
เอาของเนี่ยคนละสามลำเอา ที่บ้าน
อือหือชน เสียดายมาก ชนขวานะทุกคน
เปิดสามลำนะคนละสามลำ
ได้ ว้าวแปดเมตร
บ้าคนแล้ว
อันนี้มาพิษ
บ้า
ไม่เอาแล้วคันอื่นไม่เป่าแล้ว
บ้าคนแล้ว
โอ้ทุกคน
บ้า บ้าคนแล้ว
เอามึงพิษเป่ามามึงพิษเป่ามาไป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 เป่ามึงลงไป
บอกเพื่อนได้ก่อน
เงือเลยก่อน
ล่ามึงพิษละมันทำไมจุน
โอ้โห เงินอร่อย
เออ เออ
ลอยไป
เอาให้ดีมึงพิษว่าใจนั้น
น่ะ โอ้โห
เอาที่บ้านเป่าที่บ้านเป่าเอาที่บ้านเป่าละ มึงพิษชุดถ่ายวันชุดนั้นเดียวเผื่อของเงี้ยเอาที่บ้านเป่า โอ้โหเต็มลำ มาทุกคนน้ำลายเลยไม่เอาไม่เอาแล้วพอแล้วช่วงนี้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาเก็บไว้ก่อนตรงนี้ มาทุกคน วิทย์ตายที่ตายที่วิทย์ตายที่ ตายที่ตายที่ นี่ทุกคน ใครคิดว่ารถของใครชนะรุ่นนี้ได้ท้ามาเลย เพราะว่ารุ่นนี้แปดเมตรถ้าว่าไม่ชนนิดเดียวเนาะ เดี๋ยวไปปอกข้างนอกให้เขาเลยว่ะไปเพราะว่าข้างนอกมันน่าจะกว้าง
โอเค
มามาดูว่าของเงี้ยจะถึงไหมนะ วิทย์ถ้าไม่ชนในได้ก่อนนะ
เป่าตรงๆไง
อืมไม่ไปเลย เรียบร้อย
ห้าสี่เมตร
พื้นไม่ดีพื้นไม่ดี กลับบ้านไป
อ๋อ
สี่เมตรหก เฮ้ยไม่ใช่เลยอันนี้สี่เมตรห้าเมตร ไปไปกลับบ้าน
เอ้า
พื้นไม่ดีของวิทย์พื้นมันมันไม่มันไม่ลื่นอ่ะนะ ฝุ่นพี่เบอร์ พื้นนี้ดีกว่าไหมวิทย์
พื้นไหน
พื้นนี้
เออพื้นนี้ดีกว่า
เอาไว้ดีไงไหนกระเป๋าดี เอานี้ก่อน ไหนแล้วลำนี้เนาะหรอเพื่อนเราก็เนาะ ป่าเล็ก
<coughs> มาเลย
เดี๋ยวไป
โอ้ย <coughs> ลอย
โอ้โหจริงไหม ลำนี้มาวิทย์ ของลำมันเอาที่วิทย์ อุ้ย กี่เมตรได้วิทย์
แปด <coughs> ไม่ได้
เท่าเดิมไหม เท่าเดิมไหมเท่าตัวนู้นฮะหกเมตรกว่าเฮ้ย
หกหกเมตรกว่า
ทุกคน ลำนี้ ลำนี้นะ ใช้แข่งกับพี่นนท์ <laughs>